สวัสดีครับเพื่อนๆของอาจารย์ Manop ทั้งหลายวันนี้วันที่เจ็ดพฤศจิกายน ผ่านลอยกระทงมาแล้ว ลอยกระทงจำได้ไหมครับวันลอยกระทงนะครับพระจันทร์เต็มดวงใหญ่เขาเรียก super full moon นะครับซึ่งผมพูดเสมอว่า ลอยกระทงเนี่ยนะพอเป็น super full moon พระจันทร์มันใกล้โลกครับมันจะมีแรงดึงดูดนำน้ำระดับน้ำสูง เพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครเนี่ย ฝนก็ตก น้ำ น้ำทะเลก็สูง ใช่ไหมครับ และน้ำเหนือก็มา เครื่องเรียกว่าสามน้ำสามน้ำสามน้ำพฤศจิกาเนี่ยนะน้ำจะท่วมไหมจะเอ่อและท่วมอยู่กับมันอยู่กับน้ำให้ได้คราวที่แล้วผมพูดแล้วจะอยู่ยังไงบ้านต้องทั้งไถสูง จะท่วมไม่ท่วม ถ้าอีกเมื่อเช้านี้บอกพายุมาอีกลูกแล้วสงสารฟิลิปปินส์เหลือเกินสงสารเวียดนามแล้วมันเข้าอย่างเงี้ย นะครับมาอีกลูกหนึ่งแล้วแสดงว่าฝนเยอะมากกันเนี่ยนะครับ ฝนเยอะมากมันจะเข้าตรงเนี้ยเพราะยังมีพายุอยู่ หนึ่งเรื่องแรกเลยเรื่องเกี่ยวกับผู้ว่ากทม วันนี้วันศุกร์ที่เจ็ดผมจะพูดเรื่องที่สำคัญคือกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยอสังหาริมทรัพย์ผังเมืองและเมกะโปรเจกต์เรื่องแรกเลยนะกระตุ้นเศรษฐกิจสอง เรียนรู้ที่นี้เกิดกับอินเตอร์ทั้งหลายผมก็ขอพูดเรื่องอินเตอร์ทั้งนี้นะขณะนี้ อเมริกากำลังจะ มี อะไรครับ budget ในการใช้ปีใหม่ แต่มีหนี้ท่วมหัว ไปดูซิอเมริกาจะแก้หรือจัดเรื่อง นะครับการใช้เงินของประเทศเขาเรียกว่า yearly นะฮะ budget ทั้งหลายเนี่ยยังไงเพราะฉะนั้นคนเก่งของเราคือดรเอก กับดรวีระไทยกับคุณอนุทินไปจัดซะเราใช้เงินปีประมาณเท่าไหร่นะสามล้านหรือสี่ล้านล้าน นะฮะในการพัฒนา เงินนี้มาจากไหนผมก็บอกแล้ววิธีการคิด เรื่องเงินนะครับเงินของประเทศเราเนี่ยเรามาจากการพิมพ์ธนบัตรออกมาใช้แล้วเราเก็บภาษีคืน นะเราพิมพ์อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นไปดูสิ <coughs> ว่า ขบวนการอย่างนี้มันจะเข้ามาใช้ได้ไหม ไม่เหมือนวิธีการเก่าๆวิธีการเก่าคือรัฐบาลจะใช้เงินต้องเก็บภาษีก่อนแล้วถือเอาเงินมาใช้เป็นงบประมาณ ซึ่งเขาบอกไม่ใช่ละ ต้องใช้เงินก่อนแล้วเก็บ นะครับภาษีหรือดอกเบี้ยเป็นตัวทุนฝากไว้อันนี้เขาเรียกว่า เอ็ม เอ็ม ที Money Modern Money Theory ฝากท่าน ท่านเอกนะครับ เอกนิติกับท่านวีระชัยกับท่านอนุทินไปคิดนะวิธีนี้เป็นวิธีคิดอีกแบบ แล้วเขาบอกไม่ต้องกลัว manage เงินเฟ้อให้ธนาคารชาติวิธี manage เงินเข้าเงินออกพอดีพอดีครับ นี่เรื่องเงินเรียนรู้ขณะนี้ติดตามดูอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะอยู่ไม่อยู่แล้ว แต่วิธีการจัดงบประมาณจะมี concept อย่างนี้เรื่องแรก เรื่องที่สองที่น่าสนใจว่า เมื่อวานซืนนี้ ผู้ว่านักนิวยอร์กซิตี้เลือกมาใหม่แล้ว เหมือนผู้ว่านะครับของเราเดี๋ยวผู้ว่าชัชชาติเนี่ยปีหน้าเราจะเลือกผู้ว่าชัชชาติ แต่นิวยอร์กเลือกแล้ว เป็นคนนะครับเป็นคนอาหรับนะครับ ผิวดำนะครับ เป็นคนแรกนะครับ ที่เป็นในช่วงนี้นะ เป็นนายกของนิวยอร์กซิตี้ซึ่งเป็นเมืองที่สำคัญที่สุดในอเมริกาเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดด้วยนะครับโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้ช่วยเขาเลย against เขาด้วย เพราะฉะนั้นคนละพรรคมาไปดูสิ สิ่งที่น่าสนใจคือทันทีที่ขึ้นมาก็ถูกโดนัลด์ทรัมป์บีบเพราะจะไม่ให้เงินใช้มาคนละพรรคอันนี้ริพับลิกันไอ้ตรงนี้เดโมแครตเขาพูดยังไงวะเขาบอกเขาจะมาทำสามเรื่องให้กับประชาชนเมืองนิวยอร์กซึ่งเป็นคนหลายสีนะครับหนึ่งเลยเขาจะทำอะไรมาครับซึ่งแปลกประหลาดมากนะครับหนึ่งเขาจะหาที่อยู่อาศัยให้คนจนนะครับเขาเรียกว่า housing policy ใหม่ แล้วเขาบอกเขาจะดูเรื่อง rent R E N T นั่นว่าเช่านะครับ ให้หาที่เช่าให้คนจนอยู่เรื่องแรกนะ เรื่องที่สองนะครับ หาที่เช่านะสองเขาจะลดราคาการเดินทาง mass transit อันที่สามเขาจะขอเก็บภาษีสำหรับคนรวยในนิวยอร์กคนรวยนิวยอร์กเยอะมากเอาภาษีที่ต่างเอามาใช้สามเรื่อง สิ่งที่น่าสนใจคืออันแรกทำไมเขาพูดถึง rent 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 เช่าเช่าเช่า ผมพูดหลายทีแล้ว เมืองใหญ่ทั่วโลกอังกฤษก็พูด rent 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 สำหรับคนไทยขอโทษ ผมพูดสักห้าร้อยทีแล้ว จะทำที่อยู่อาศัยขายคนรวย คนชั้นกลางกับคนไม่ได้น้อย ในกรุงเทพ ไม่มีใครเขาทำกัน เพราะว่ามันที่ดินมันแพง เพราะฉะนั้นท่านต้องขยายเวลาเช่าผมพูดหลายทีแล้ว เวลาเช่าเราสามสิบปีไม่พอต้องขยายไปหกสิบปีหรือเก้าสิบปี เหมือนในอังกฤษเหมือนในนิวยอร์กเพราะฉะนั้นคนจนก็สามารถจะเช่าบ้านอยู่ได้ คนจนไม่มีเงินจะซื้อบ้านหรอกครับ คนรวยก็ไม่มีซื้อเงินซื้อบ้าน เพราะนั้นคำว่า rent เนี่ยสำคัญ ผมก็ฝากไว้กับพวกนโยบายทั้งหลายเนี่ย ขยายเวลาเช่าซะกฎหมายเช่าของเราเนี่ย มันเก่าเหลือเกิน ตั้งแต่สมัยคุณพ่อผมเด็กๆมั้งให้เช่าไม่เกินสามสิบปีไม่ใช่ ต้องให้เช่าได้ไม่เกินหกสิบปีหรือเก้าสิบปี ขอแค่นี้ครับ เพราะคนจนเขาสามารถจะเช่าอยู่ได้ แล้วท่านนะฮะรัฐมนตรีนะครับ คลังท่านนายก เป็นคนเก่งมากนะครับ ท่านเป็นอะไรครับ ท่านเป็นอธิบดีนะครับ กรมเกี่ยวกับที่ดินเนี่ยนะครับ ท่านรู้วิธี manage ผมพูดหลายทีคลัง manage finance กับ manage asset asset คือเอาที่ดินของรัฐเนี่ยเอาไปให้เช่า มันจะได้เงินเข้ามานะครับ ไม่ใช่ขายนะครับ ฝากไว้นะครับดรเอกนิติครับ พัฒนา financial policy กับ asset policy ขอฝากไว้เท่านี้ครับ แล้วก็ขอให้รัฐบาลโชคดีนะครับ รัฐบาลไปทำงานท่านเร่งด่วนนะครับ นะครับ อีกไม่ถึงเดือนท่านก็ไปแล้ว จะทำก็ทำนะนะครับ แล้วก็ไปดูที่ว่าการเลือกตั้งสมัยใหม่ ขอให้เอานโยบายมาขายประชาชน นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี ท้ายที่สุดหนึ่งไปดูที่ว่ารัฐบาลอเมริกาแก้หนี้ยังไงในการปรับสองขยายเวลาเช่า ซะให้เป็นหกสิบปีหรือเก้าสิบปี ใช้คำว่า rent ไม่ใช่ขายบ้านนะในเมืองใหญ่คำว่าขายย่านไม่มีครับนะคำว่า rent หนึ่ง อันที่สามคือเขาจะขึ้นภาษีอย่างเช่นกทมเนี่ยเราจะเลือกตั้งปีหน้าอาจารย์ชัชชาติไปแล้ว ปีหน้าก็คือ เขาจะขอขึ้นภาษี สองเปอร์เซ็นต์สำหรับคนรวยในนิวยอร์ก เอาภาษีนั้นมาใช้เพื่อประชาชนได้ ลองไปคิดดูนะครับ เลือกตั้งผู้ว่าคราวหน้านะครับ อีกปีนะครับ เลือกตั้งพร้อมๆกันเลย ผมจะดูซิว่าใครจะมารับใช้ เมืองใหญ่และประเทศชาติ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ติดตามดูอเมริกานะครับทำยังไง เราไม่ต้องทำตามครับ ไปดูแล้วกลับมาคิดนะครับ ขอให้ประเทศไทยโชคดีครับ ขอบพระคุณทุกทุกท่านครับสวัสดี